ค่ะหมายเลขสามนะคะ นางอำพรพาสิงห์นะคะ รอบนี้เราก็จะได้ทราบนะคะ ผลคะแนนนะคะ
เรียนเชิญผู้เข้าประกวดท่านต่อไปเรียนเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขหกครับ
ซึ่ง หมายเลขหกนางสาวสมคิด นางสาวสมคิดยอดโยธีค่ะ
เรียนเชิญผู้เข้าประกวดพระมารดานางนพมาศหมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดนางอิ่มสีผ่องค่ะ
เรียนเชิญผู้เข้าประกวดพระมารดานางนพมาศ หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้านางสำรวยจันศรีสมหมายค่ะ
คุณเก่งคุณเก่ง
และหมายเลขสิบนะคะ นางอยู่ขาวสุขค่ะ นะคะ ทั้งห้าหมายเลขนะคะ พระนางดามารดานพมาศก็ได้เดินโชว์นะคะ แล้วหลังจากนี้เราจะได้ทราบ ผลการประกวดนะคะ
ทุกท่านครับ คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ผมจะประกาศผู้ได้รับรางวัลชมเชยสองท่านแรกนะครับ ผู้ได้รับรางวัลชมเชยสองท่านแรก ในการประกวดพระมารดานางนพมาศ ผู้ได้รับรางวัลชมเชยท่านแรกได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบครับ ผู้ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดพระมารดานางนพมาศ ท่านที่สอง ได้แก่ หมายเลข หมายเลขหกครับ เรียนเชิญ ท่าน อุทัยสอนชัยครับ สารวัตรปราบปรามสภ.ชุมพวงครับให้เกียรติมอบรางวัลให้กับผู้เข้าประกวดครับ เบอร์สิบด้วยครับ เงินรางวัล ที่จะมอบให้กับผู้เข้าประกวดนะครับ จำนวนท่านละหนึ่งผู้เข้าประกวดหมายเลขหกครับ ช่างภาพนะครับช่างภาพ
ค่ะสำหรับรางวัลชมเชยนะคะสองรางวัลเงินรางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
เชิญหมายเลขสิบครับ ท่านผู้มีเกียรติครับที่ผมจะประกาศต่อไปนี้นะครับ เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในการประกวดพระมารดานางนพมาศ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขเก้าครับ
ค่ะหมายเลขเก้านะคะ นางสำรวยนะคะ จันทร์ศรีสมหมายค่ะ
เชิญท่าน เรียนเชิญท่าน ท่านรัชตะ อีกสักรอบครับ รางวัลอยู่ที่ใคร คุณ
ค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาท นะคะ พร้อมกับ ค่ะพร้อมกับถ้วยรางวัลพระมารดานะคะ สำหรับรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ จะได้รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัลนะคะสำหรับพระมารดานะคะ นางนพมาศนะคะในค่ำคืนนี้
จะเป็นสายสะพายพร้อมโถข้าว เพื่อส่งเสริมการประกอบ การ ทำกิจวัตรประจำวันในภาคเช้าทุกเช้าครับ
ค่ะ พระมารดานพมาศนะคะ นอกจากจะสวยแล้วนะคะ ยังใจบุญอีกนะคะ ดูจากรางวัลนะคะ ท่านผอ.ชาญคะส่งเสริมให้ได้ทำบุญต่ออีกนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ต้องขอบคุณท่านรัชตะเป็นอย่างสูงครับท่านท้องถิ่นอำเภอนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดพระมารดานางนพมาศ ในงานประเพณีในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงเทศบาลตำบลชุมพวงณวัดพิกุลทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข หมายเลข สามครับ
หมายเลขสามนะคะ นางอัมพรภาสิงห์ค่ะ
และผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลขแปดครับ
ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านทรงพลแก้วพรประเสริฐ นายกเทศมนตรีตำบลชุมพวงนะคะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศการประกวดพระมารดานางนพมาศค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะท่านเอกชัยป้อมชัยนะคะ รองปลัดเทศบาลตำบลชุมพวง รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลชุมพวง ได้มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ เรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ
ดูนะครับมีมงกุฎด้วย
ชนะเลิศนะคะ พระมารดานางนพมาศนะคะ จะได้รับเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาท